ที่เห็นเกลี้ยงๆนี้ไม่ใช่ไม่มีโครงสร้างนะครับ โครงสร้างของเราจะอยู่ด้านล่างนะครับ นี่ครับหางตัดหญ้า DCK ครับ หัวเกียร์ 50 แรงม้าครับสำหรับ 1.4 เมตร สกี 12 มิลครับ ความหนาปรับได้ 3 ระดับครับ เต็มแผ่นครับผม พื้นหนาครับ โครงสร้าง 5 มิลครับทำจากเหล็กรางครับ โครงสร้างอยู่ด้านล่างนะครับ โครงสร้างอยู่ด้านล่าง เดี๋ยวพาไปดูโครงสร้างกันครับ นี่ครับสำหรับโครงสร้างของ DCK วางกันถี่ๆเชื่อมกันแน่น ๆ กันไปเลยครับ หน้ากว้าง 50 มิลครับ ความสูง 25 ครับ และก็ความหนานี่ 5 มิลเลยครับผม เราไม่ได้ทำแค่เส้น 2 เส้นนะครับ เราทำคุณภาพจริงๆสำหรับงาน DCK มาดูต่อครับสำหรับด้านบนเนี่ยครับ มั่นใจได้ครับสำหรับใครซื้อไป เรารับประกันโครงสร้าง 1 ปีเลยครับ เนี่ยครับ นี่ส่องเข้าไปจะเป็นแบบนี้ครับนี่ เนี่ยครับ สวยงามครับผมมีเขี้ยวให้ กันหญ้าพัน นี่ครับ ตัวเล็กจะเป็นแบบนี้ครับนี่ ตัวเล็กน่ารักครับ ตัวนี้ 1 เมตรครับ นี่ครับ 1 เมตร กว้างสุดก็จะเป็น1 เมตร 10ครับ สำหรับรถ ไม่เกิน 28 30 ครับ เนี่ยครับ ฝาพับได้ครับนี่ เปิดพับได้สวยงามครับ สเปคเดียวกันกับเมตร 40ครับ แค่ความกว้างไม่เหมือนกัน นะครับเหล็กเหมือนกันครับ เหมือนกันทุกอย่างเลย เหมือนกันครับ สวยงามครับ ความหนาเหมือนกันเหมือนกันทุกอย่างครับ หางตัดหญ้า DCK เราเน้นคุณภาพครับ โรงงานเราตั้งอยู่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ รับเอง